ดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ ป้าหมูก็ยังจะอยู่ในโหมดของคอมบูชานะคะ เพื่อนๆหลายท่านนะคะ อยู่ต่างพื้นที่กันไปนะคะ ก็ ทักข้อความหาป้าหมูนะคะว่าอยากให้ป้าหมูทำคลิปการสร้าง Scoby จากผลไม้หลายชนิดนะคะ เพราะว่าในแต่ละพื้นที่นะคะก็จะมีผลไม้ที่แตกต่างกันไปนะคะ วันนี้วันนี้ป้าหมูจะพาเพื่อนๆสร้าง Scoby จากมะกอกนะคะเพื่อนๆ พื้นที่แต่ละพื้นที่นะคะ แต่ละภาค ผลไม้ก็จะแตกต่างกันไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าตาของมะกอกก็จะเป็นแบบนี้นะ เพื่อนๆเห็นไหม ที่เขาขายตามรถเข็นผลไม้นะคะ มันจะเป็นมะกอกดองแล้วนะคะ เพื่อนๆ ไม่สามารถเอามาทำ Scoby ได้นะคะ เพื่อนๆจะต้องใช้เป็นผลสดนะคะ ป้าหมูก็ใช้โหล แก้วแบบนี้นะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อนะคะ ตัวนี้เป็นโหลเล็กนะคะ ประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ป้าหมูล้างเสร็จป้าหมูก็เอาใส่ในไมโครเวฟประมาณสิบ สิบวิก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าก็จะร้อน ถ้าร้อนมากไปกว่านี้ก็จะระเบิดได้นะ เดี๋ยวป้าหมูจะหั่นมะกอกนะคะ ใส่ลงไปในโหลที่เราเตรียมไว้นะ กอกนี้นะคะ เม็ดเขาจะแข็งมากนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม เม็ดจะเป็นแบบนี้นะ เราจะไม่สามารถผ่าครึ่งได้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าผ่าครึ่งได้ก็ต้องใช้มีดอิโต้ ซึ่งก็อันตรายนะคะ ป้าหมูใช้วิธีหั่นเอาเนื้อเขาออกมาใช้นะ นี่นะคะ ป้าหมูก็จะใส่ลงไปในโหลแบบนี้เลย ดูนะ ถ้าใส่ลงไปทั้งผลแบบนี้นะคะ กว่าเขาจะ กัด เนื้อเยื่อของเปลือกเข้าไปถึงเนื้อในที่มีรสเปรี้ยวนะคะ จะต้องใช้เวลามากกว่าเดิมหลายเท่านะคะ เพราะฉะนั้นป้าหมูก็มาบอกวิธีที่ง่ายขึ้น เพื่อนๆก็ฝานเอาแต่เนื้อแบบที่ป้าหมูทำนะ วันนี้เราใช้โหลประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะเพื่อนๆ ผลไม้ ที่ใช้สร้าง Scoby ก็คือมะกอกนะคะ ป้าหมูหั่นลงไปครึ่งโหลแบบนี้นะ เพื่อนๆก็กะเอานะ วันนี้เราใช้น้ำตาลทรายแดงแบบนี้นะคะ เห็นไหม น้ำตาลทรายแดงไม่ฟอกสีแบบนี้นะคะ ป้าหมูใช้สัดส่วนก็คือ สามต่อหนึ่งต่อสิบ ผลไม้สามส่วน น้ำตาลหนึ่งส่วน น้ำสิบส่วนนะคะ ป้าหมูก็จะใส่ลงไปในโหลแบบนี้นะ สามช้อน นี่นะคะ สอง สาม นะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ป้าหมูก็ใส่น้ำตาลลงไปแบบนี้เลย เติมน้ำสะอาดลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เติมลงไปแบบนี้เลย เปล่าลงไปใช่ไหมคะ ก็คนให้น้ำตาลเขา เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ ไม่จำเป็นต้องละลายหมดนะคะเพื่อนๆ เพราะเดี๋ยวนี้นะคะป้าหมูก็คนพอเข้ากันแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมป้าหมูเติมน้ำเปล่าไป เว้นจากปากขวดลงมานะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่มีน้ำตั้งต้นหรือ เอฟ หนึ่ง ที่จะเข้าไปช่วย สร้าง scopy ให้ไวขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็เติมเพียงน้ำเปล่านะคะ แต่การเติมเพียงน้ำเปล่า กว่าจะสร้าง scopy ได้นะคะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน เพื่อนๆถึงจะเห็น ฝ้าฟิล์มเล็กๆขึ้นผิวบนของผลไม้นะคะ ในระยะ สามถึงห้า วันนะคะ เพื่อนๆก็ใช้ช้อนกด กดแบบนี้นะ กดลงไปแบบนี้ ให้เขาจมลงผิวน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ด้านบนนะคะ ผิวของผลไม้จะแห้ง ราเขาก็จะมาได้ไวนะคะ เพื่อนๆก็ใช้วิธีกดลงไปแบบนี้นะ ใช้ช้อนกด ไม่ต้องเขย่านะคะ เพื่อนๆใช้เพียงช้อนกดเบาๆแบบนี้นะ แต่วันนี้ป้าหมูจะมาพาเพื่อนๆสร้างทางลัดนะคะ โดยการเติม เอฟ หนึ่ง ลงไปในโหลที่เราจะสร้าง scopy นะคะ นี่แบบนี้นะ เอฟ หนึ่ง นะคะ จะเป็นแบบนี้ที่ที่เรา หมักและเก็บ ไว้เป็นน้ำตั้งต้นแบบนี้นะ วันนี้ป้าหมูจะเติมลงไปสองเป๊กนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เทลงไปในโหลเลย นี่นะป้าหมูใส่สองเป๊กแบบนี้นะ แล้วก็ทำการ คนสักเล็กน้อยนะคะ ให้ น้ำตั้งต้นและน้ำเปล่าที่เราเทลงไปก่อนหน้านี้นะ ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็กดผลไม้ลงไปแบบนี้ วันแรกสองวันเขาจะยังไม่จมนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะต้องใช้ช้อนกดเบาๆแบบที่ป้าหมูทำนะ กดลงไปเพื่อให้ผิวเขาจมน้ำนะคะ พอเรา ผสมกันเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ป้าหมูก็จะใช้ผ้าคลุมนะ เนี่ยผ้าคลุมแล้วก็รัด ยางไว้ ผ้าคลุมป้าหมูเย็บขายนะคะเพื่อนๆ ใครที่หาไม่ได้นะคะ ก็ทักป้าหมูได้นะ นี่นะคะ ป้าหมูก็จะ ใช้ผ้าคลุมไว้แบบนี้นะ ป้าหมูจะทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกตินะคะ ประมาณ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตเพื่อนสมาชิกอีกทีหนึ่งว่า scopy ของเรานั้นได้ สร้างตัวก่อตัวขึ้นบ้างหรือยังนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตภายหลังประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะป้าหมูจะมาอัปเดตการสร้าง scopy จากมะกอกไทยนะคะ วันนี้ผ่านมาได้ห้าวันนะคะ วันนี้เป็นวันที่หกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าหมูจะมาเปิดผ้าคลุมนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามีปฏิกิริยา active ขนาดไหนนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ น้ำเขาก็จะยังสีขุ่นอยู่นะ แล้วก็ มะกอกนะคะ ยังไม่ได้จมลงไปหมด แต่ก็สร้าง scopy ได้เห็นไหมคะ เขาเกิดก๊าซเกิดฟองแบบนี้นะ คือ วิธีนี้เป็นทางลัดการสร้าง scopy นะคะ ก็คือการเติมน้ำตั้งต้นหรือ เอฟ หนึ่ง ลงไปช่วยเขานะ ให้เขาเกิดปฏิกิริยาและก็ย่อยสลายนะคะ จุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในเนื้อผลไม้ได้ไวขึ้นนะคะ ดีกว่าการสร้าง scopy จากน้ำเปล่าและน้ำตาล เพียงแค่สองอย่างนะคะ การสร้าง scopy แบบวิธีที่ป้าหมูพาทำก็คือเติม เอฟ หนึ่ง ลงไปนะคะ เป็นการช่วย หลีกเลี่ยง ไม่ให้ผลไม้เราเกิดราได้ด้วยนะคะ เพราะว่า ใน เอฟ หนึ่ง นะจะมีกรดอ่อนๆนะคะ เขาเข้าไปช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะคะ ช่วยช่วยย่อยสลายจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ กินน้ำตาลไวขึ้นนะ นี่นะคะ นี่นะคะเขาก็จะมี scopy เห็นไหมคะ แผ่นบางๆนี้เกิดขึ้น นี่นะคะป้าหมูก็จะให้ดู ใกล้ๆนะคะ ว่าเขา active ดีขนาดไหนนะ เห็นไหม นะคะ เชื้อเขาทำงานได้ดีนะคะ เชื้อแข็งแรง ทำงานได้ดีก็มีปฏิกิริยาที่ไวแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะให้ดู น้อง scopy ที่เกิดจากการสร้าง scopy จากมะกอกไทยนะคะ ตอนนี้หน้าเขาก็ยังจะไม่เรียบเนียนเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆมันไม่มีผลอะไรนะ หน้าน้องจะขรุขระเรียบเนียนแต่ก็แข็งแรงดีนะคะ เพื่อนๆก็รอให้น้อง scopy ของเราหนากว่านี้หน่อยนะคะ แต่ตอนนี้ก็เชื้อทำงานได้ดีเห็นไหมคะเพื่อนๆเขา active ตลอดเวลานะ นี้แค่หกวันวันนี้นะคะนับวันนี้คือหกวันนะ เกิด เร็ว การสร้าง scopy วิธีนี้เกิดเร็วกว่าการสร้าง scopy โดยทั่วไปในสูตรสามต่อหนึ่งต่อสิบนะคะ ก็คือผลไม้สามส่วน น้ำตาลหนึ่งส่วนน้ำสิบส่วนนะคะ แบบนั้นคือกว่าจะเกิด scopy ได้ก็ต้องผ่านไปสักประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะ เพื่อนๆถึงจะเห็น แต่วิธีที่ป้าหมูทำคือการเติม เอฟ หนึ่ง ลงไปเพื่อช่วย ขยายเชื้อเขานะคะ เร่งการทำงานให้เขา เกิด scopy ไวขึ้นนะคะ การเกิด scopy ไวขึ้น มีผลอย่างไรเพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัย การเกิด scopy ไวขึ้นนะคะ ก็เท่ากับการลดความเสี่ยงในการเกิดเชื้อราในผลไม้นะ ถ้าผลไม้ของเราลอยอยู่นะคะ ก็อาจจะเกิดการเกาะตัวของเชื้อราได้ง่ายนะคะ พอป้าหมูเติม เอฟ หนึ่ง ลงไปนะคะ เขาไปทำปฏิกิริยาเร่งการทำงานของเชื้อไวขึ้นนะคะ กินจุลินทรีย์กินน้ำตาลไวขึ้น เกิด scopy ไวขึ้นเขาก็มาปกคลุมผลไม้ไว้นะคะ เราก็จะปล่อยไว้อย่างนี้เขาก็จะหนาไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เขาจะหนาไปเรื่อยๆ เราจะต้องรอให้เขาหนาประมาณหนึ่งเซนถึงสองเซนนะคะหรือค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ scopy ที่หนาขึ้นสักหนึ่งนิ้วนะคะ ก็ยังทำได้นะ ก็คลุมผ้าไว้ ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แล้วมาเปิดดูนะ จริงๆไม่จำเป็นต้องรอถึงหนึ่งเดือนนะ สักสิบวันยี่สิบวันมาเปิดผ้าคลุมดูสักทีก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ช้อนสะอาดนะคะ กดตัวน้อง scopy เราลงไปเล็กน้อยให้เขาแบบมีน้ำขึ้นมาเคลือบผิวนะคะ จะได้ป้องกันเชื้อราด้วยนะ คลิปการสร้าง scopy จากมะกอกไทยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละภูมิภาคจะมีผลไม้ที่ต่างกันนะ ป้าหมูก็จะพยายามหาผลไม้ที่หลากหลายนะคะ มาสร้าง scopy ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ว่าสามารถที่จะทำได้ไหม เพราะว่าเพื่อนสมาชิกของป้าหมู เอฟ ซี ป้าหมูนะ มีหลายภาคหลายจังหวัดนะคะ มีแม้กระทั่งชาวลาว ชาวกัมพูชา เมียนมานะคะ แต่ละพื้นที่เขาก็จะมีผลไม้ที่แตกต่างกันออกไปนะ สามารถ request มาได้นะคะว่าอยากจะให้ป้าหมูสอนอะไรนะ ที่เกี่ยวกับคอมบูชา scopy นะคะ สามารถทักทายหลังไมค์ได้นะ ป้าหมูจะแปะลิงก์ ไลน์และ Facebook ไว้ให้นะคะ หมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี นะคะ ทั้งชาวลาว ชาวกัมพูชา ชาวเมียนมา และพี่น้องชาวไทยทั้งในต่างแดนและในประเทศ ก็ดูแลสุขภาพนะคะทุกท่าน คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ